สวัสดีจ้า เอ็นดูคนกำกับงานจ้า พ่อของอาริยาเองนะจ้าเป็นคนกำกับ กำกับกำกัดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเว้าผิดเป็นคนกำกับงานแล้วก็เป็นคนคอยจัดคอยแจง แถมอีกอย่างน่าเอ็นดูอย่างคักจ้า คอยถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ลูกทุกขั้นตอนเทิงคุณพ่อคุณแม่ซอยกันถ่าย ถ่ายส่งมาให้ลูก อันนี้ก็เป็นการตกแต่งรถเนาะจ้ารถของที่บ้านนี่แหละจ้าเหาะแห่นาคจ้า เป็นชื่อน้องพารวยจ้าสำหรับยานพาหนะคันนี้ตั้งชื่อเพิ่นว่าน้องพารวยเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้า ออกมาก็ได้ใส่บุญหลายรอบนี้ก็ได้แห่นาคเนาะรอบ ต่อไปก็สิได้ ขนของจ้าแก้ของไปถวายวัดจ้าวัด ของแปมเนาะจ้าวัดบ้านของแปม ตำบลหนองสวรรค์จ้าพี่น้องจ้า เมืองจ้า พ่อก็พยายามถ่ายทุกช็อตมาอาริยาก็สิเอาลง YouTube ตลอดจ้าเพราะว่าหยังตีถึงบ่มีคนเบิ่งถ้าสักมื้อหนึ่งเฮาจะได้เข้ามาเบิ่งในช่องของเฮาเนาะจ้าเนาะว่าเฮามีคลิปอีหยังแหน่ย้อนเป็นการย้อนเวลามาเบิ่งการละครั้งหนึ่งข้อดีของ YouTube หรือว่า Facebook จ้ะถ่ายซ้ายถ่ายขวาจ้ะพี่น้องจ้ะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นฝีมือของแม่ๆอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นอนุเคราะห์มาซอยงานจ้ะขออนุโมทนาสาธุบุญนำทุกๆผู้ทุกๆคนให้มีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยเฮ็ดกิจอันใดอันใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า